สวัสดีครับนานาเพื่อนนักตกปลาและทุกท่านที่ได้เข้ามาติดตามและรับชมนะครับ ครับวันนี้หลิวริมคลองก็พาทุกท่านมายังริมคลองอีกเช่นเคยนะครับเพื่อทำการจ้องทุ่นกันวันนี้จะมากันหลายคนหน่อยนะครับก็คือได้รับการแนะนำมาจากน้ากัญญาแล้วก็ได้ชักชวนให้มาณริมคลองนี้นะครับครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันกับน้ากัญญาแล้วก็เพื่อนๆของน้ากัญญาก่อนนะครับไปครับ ไปฮะเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเอ่อ นานาท่านอื่นกันด้วยนะครับนะครับสวัสดีครับ ครับนี่ก็เป็นน้าอีกคนหนึ่งนะฮะที่ติดตามน้ากัญญามานะครับ ครับ <laughs> มาด้วยกันเนาะ ครับ ครับเดี๋ยวเราไปทักทายน้ากัญญาและน้าอิ๋วกันก่อนนะครับ อ๋อน้าอิ๋วนอนไปแล้วเหรอ อืม ครับ น้ากัญญาสวัสดีครับครับสวัสดีครับครับวันนี้น้ากัญญาก็ได้แนะนำให้มาณหมายนี้นะครับริมคลองนี้ก็เอ่อรู้สึกว่าเป็นคลองที่น่าตกอยู่นะครับ แล้วก็มากันค่อนข้างวันนี้อ่าหลายคนนะฮะนนอีกคนนึงนะครับเพื่อนนากัญญาเป็นไงบ้างครับนากัญญาวันนี้
วันนี้ได้สามสี่ตัวแล้วครับ
ได้สามสี่ตัวแล้วเนาะไซส์ดีๆเนาะไซส์สวย
ไซส์สวยอยู่ครับไซส์สวย
อ๋อ โอเคเลยแล้ววันนี้ไม่ได้ถ่ายคลิป
ถ่ายถ่าย
อ๋อ <laughs> โอเค
ถ่ายไปหลายคลิปแล้ว
โอเคโอเคครับ ครับถ้างั้นเดี๋ยวเอ่อผมขอตัวไปจัดเตรียมอุปกรณ์ก่อนครับ เดี๋ยวเราไปจัดเตรียมอุปกรณ์เพื่อที่จะทำการจ้องทุ่นกันนะครับเพราะว่านี้ก็สายแล้วครับไปครับ โอ้ นี่ฮะสายปลาที่ได้นะครับ ที่ที่มากันเมื่อเช้านี้ที่ได้นี่ฮะได้ก่อนหน้าไปฮะก่อนที่ผมจะมาถึงนะครับ ครับไปครับเดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์นี้ก่อนครับเดี๋ยว ครับหลังจากที่เราได้จัดเตรียมอุปกรณ์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำการลงเอ่อกันเป็นไม้แรกเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเราเอ่อลงกันในระยะ สามจุดสาม นะครับวันนี้เป็นคัน ทูแพ็คของไฮบินครับ ก็สายเมน สองจุดศูนย์ สายหน้า หนึ่งจุดห้า ตะขอ ศูนย์จุดแปด เช่นเดิมครับแล้ววันนี้เราก็มากับเหยื่อเราไม่เหงานะเช่นเคยฮะนี่ครับ นี่ฮะเหยื่อเราไม่เหงานะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีความบันเทิงหรือนั่งเหงา ระแวกแห้วกลับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยครับ ไปครับไปดูกันในไม้แรกเลยครับ ไม้แรกลงไปแล้วครับ นะมีอาการนะ ไปละไปละเอาถอนถอนวัดอยู่ครับตัวแรกมาแล้วครับ โอ้มีไซส์ฮะ มีไซส์ฮะ ได้ตัวแรกแล้ว มีไซส์มีไซส์ ตัวแรก มีไซส์เลยครับ นี่ฮะ อ่าอยู่ อ่าอยู่ ตัวที่สอง มีไซส์อ่ะไซส์สวยอ่ะ อืมไซส์สวยไซส์สวย เนี่ย ไซส์สวยเลยสวยเลย ครับเดี๋ยวเราต้องเก็บของ เอ่อเพื่อที่จะเตรียมย้ายแล้วนะครับเพราะว่าฝนมามืดเลยครับโอ้นี่ฮะมามืดเลยครับฝนมา ตึมเลยฮะ อ่าบรรยากาศไม่เอื้ออำนวยแล้วครับ ครับเดี๋ยวเราคงต้องเก็บของแล้วเตรียมตัวย้ายไปหาที่ใหม่ที่มันปลอดฝนนะครับ ครับหลังจากที่เราเอ่อได้ย้ายหมายมาตรงนี้ก็จะโล่งๆนิดนึงนะครับจากที่เดิมเมื่อกี้นี่มืดเลยฮะมันคงจะมีฝนตกแล้วเราก็ต้องรีบย้ายมาก่อนครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะมาเอ่อจัดเตรียมของเพื่อที่จะได้ทำการเอ่อตกกันนะครับกลับมาที่ใหม่ครับไปครับ ครับหลังจากที่เราได้จัดเตรียมอุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาลงเอ่อนายหมายแรกกับ การย้ายที่ใหม่นะฮะไปครับเดี๋ยวเราไปลงไม้แรกกันเลยครับ เราก็จะมีเสียงเพลงฟังด้วยฮะ บ้านตรงข้ามฝั่งโน้นเปิดเพลงเสียงดังนิดนึงนะครับ ใช่ครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับ เอาแล้วครับตัวแรกมาแล้วครับ อือ เอาแล้วฮะตัวแรกตัวใหญ่เลยครับ มีไซส์เลยฮะ อืมเนี่ย
ได้ยัง
จ้าได้มาตัวนะจ้า ไซส์ไซส์เท่าตัวถึงนู้นเลย
กำลังเข้าเลยใช่ไหม
ใช่ นี่นี่นี่เอาอีกแล้วเนี่ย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 เอาอีกแล้วอยู่อีกแล้วโอ้โหใหญ่ใหญ่
ว้าว
นี่ นี่
เฮ้ยกำลังสวยอยู่
อืม นี่ครับเหยื่อเราไม่เหงานะ ไซส์ นี่ไซส์สวยเลยฮะไซส์สวยไซส์ใหญ่ ใหญ่อยู่ นะฮะ นะฮะทุ่นมีอาการนะครับ ถอนครับถอนแล้วอยู่ครับโอ้ยโอ้ โห เข้าไปเข้าเอา มีไซส์เลยฮะตัวนี้ มีไซส์เลยฮะตัวนี้ คุณมีอาการนะครับ ถอนครับถอนแล้วอยู่ครับโอ้โห ไซส์ก็ถือว่าโอเคอยู่ฮะ ไซส์ก็ประมาณนี้ฮะ นี่ไง ไซส์สวยเลยฮะ ไซส์ใหญ่ด้วย ครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ เพราะว่าเอ่อฝนตกลงมาตลอดเลยฮะพรำตลอดเลยครับ ก็ไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันอะไรเท่าไหร่ฮะ เดี๋ยวเรามาดูปลารวมกันเอ่อสักหน่อยนะครับ ก็พอพอได้อยู่ฮะ ก็เหยื่อเราไม่เหงานะ ก็ไม่เคยผิดหวังนะครับ ถึงจะไม่ได้ไม่ได้ แต่ก็ยังได้อยู่ฮะ นี่ครับปลารวม นี่ฮะ ก็มีไซส์ใหญ่อยู่ฮะ พอได้ครับ ฝนพรำทั้งวันเลยฮะ ตกอยู่ตลอดเลยครับ ตั้งแต่มาตกฮะจนย้ายที่แล้วก็คือมันก็ยังมีฝนอยู่ตลอดเลยครับ ครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ เอ่อก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้เข้ามาติดตามและรับชมนะครับ ครับ ก็ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกๆท่านนะครับสำหรับผมวันนี้ก็คงต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ